ความว่าอยากพี่น้อง ข้าวเหนียว ถั่วแดง ถั่วแดงแล้วกะเอามัน มันแก้วบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าเป็นสีเหลืองเนาะ แล้วกะกะทิ กะทิอยู่อาเบิก แล้วกะถั่ว ถั่วแบบนี้ ผสม แล้วกะน้ำตาล 2 ถ้วยน้อย เกลือครึ่งช้อน ค่อยลองผสมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด บัดนี้ก็สิหุงเด้ บัดนี้สิลองหุงเบิ่ง ลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด หุงเบิ่งพี่น้อง อยากเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่หม้อหุงข้าว ลองเบิ่ง สิโดนบ่ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สิได้กินมั้ง เบิ่ง คือสิมันสิหวานอยู่ดอก เป็นข้าวเหนียว คือเฮานึ่งนี่ล่ะ ผสมกับกะทิ น้ำกะทิกับน้ำตาลแค่นั้น ลองเบิ่ง สิเป็นจั่งใด เฮ็ดลองเบิ่ง ครั้งแรก นึกอยาก บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังกิน บ่ใส่เบิดมัน ยังเหลือไว้อยู่มัน ย้านมันหลายโพด ลองเบิ่ง เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด รสชาติ